ก็สั่งบนหัวเจ็บแล้วนะ
โอ้หมด
อะไรวะกระจอกเหรอวะ ยังไม่ได้ยิงเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนได้ไงไม่รู้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่ง
อะไรไม่ยิงอะไรเลย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
อะไร ไม่รู้เหรอ
เออเอ้ย ทำไมมันค่อยๆลอยขึ้นมาพี่
กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วกูคืนนี้แหละ
ไอ้เวททำอะไรดีเดีย ทำไมวะเกิดอะไรขึ้นดิ
กู ดิดิยิงเสร็จแล้วกูโดดมากูเก็บของหมดเลย
ดีดีมาตรงนี้ดิ
เออนี่มามัน นี่ไม่ต้องมาเฮ้ย แย่ว่ะ
คุยอะไรมึงวะฮะฮะ คุยอะไรมึงวะ
ไม่เหี้ยเลย
มามึงลงมาเคลียร์กูไม่เหี้ย
ซึ่งมึงรู้ด้วยขนาดนั้นเลย
โหแม่งเอาไปทุกอย่างอ่ะ
กูกูเก็บหมดเลยเจ็ดอะไรที่กูไม่ใช้กูก็ไปทิ้งอ่ะ กูไปทิ้งด้วยอ่ะ
ห่วย
ไอ้เหี้ยเลย
ไง ดิดีแบบอีสปอร์ตเงี้ยดิ
หิวมาจากไหนวะไอ้เหี้ยข้าวเที่ยงไม่ได้แดกไงอาร์ต
แบบ
นี่ฝั่งนี้มี Zun Fam แล้วนะรอด้วย
อ่ะอยากโดนอ่ะ ซ้ายป่ะ
เฮ้ยที่โคตรโหดเลย
เจ็ดซ้าย
ต้องหลบก่อน
เจ็ดเอ่อไอ้นี่กูเกาะข้างหน้ากูเกาะแล้วแตกละ เจ็บมากเจ็บมากช่วยหน่อย
ได้ได้แป๊บนึงฟาร์มของอยู่
โอ้ไม่ต้องไรเฮียตายห่า
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มาคุยตอนนี้
ไหน
ล้มแล้วโว้ยไปกระทืบมัน
ฟาร์มเองเอา damage เอา นี่ร้าน assist กูอะ รู้รู้ไรเกินรู้ไรเกิน
เฮ้ยเฮ้ยของของกูอ่ะ ดีของกูอ่ะดี
คุยเย็ดแม่
เอาไปหมดเลยอ่ะ ไม่กล้าให้ไม่กล้าเหลือให้กูใช้หน่อยเหรอ
บ้านนี้ไม่ก่อฟ้าบ้านนี้ไม่ก่อฟ้ามาเอาได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาดีแล้วของกูอ่ะ
หลงมึงดิ
แต่คนเปิดไลฟ์ดูหน่อยดิ
เอ้ยเอ้ยเจ๊เจ๊เขากดมาวินอ่ะ
ฮะ
เปิดไลฟ์ให้ดูคน